ช่วงพอเพียงอย่างพ่อก็เพียงพอ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาอยู่กันที่โรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ตั้งอยู่ในจังหวัดนครปฐมค่ะ สถานศึกษาแห่งนี้มีกิจกรรมกระตุ้นให้นักเรียนสนใจทางด้านเศรษฐศาสตร์และการบริหารเงินให้รู้จักอดออมใช้เงินอย่างรู้คุณค่าซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญในชีวิตและยังมีการสอนเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นการซื้อตราสารหรือเล่นหุ้นอีกด้วยค่ะ
โรงเรียนของเราเนี่ยจะสนับสนุนให้นักเรียนของเรามีโอกาสเข้าไปแข่งขันในรายการเพชรยอดมงกุฎเศรษฐศาสตร์ตัวผมเองก็ได้สนใจในโครงการนี้การที่จะไปครั้งนี้ก็จะได้พบปะกับเพื่อนใหม่ๆต่างความคิดที่มีทัศนคติต่อวิชาเศรษฐศาสตร์
ด้วยทางที่โรงเรียนมหิดลวิทยาส่วนของเราเนี่ยครับได้มีการจัดสวัสดิการให้กับนักเรียนอย่างดีนะครับก็คือก็จะมีระบบน้ำดื่มที่สะอาดนักเรียนเนี่ยจะสามารถดื่มน้ำสะอาดได้โดยไม่ต้องไปเสียเงินซื้อน้ำขวดพวกนี้จากโรงอาหารเป็นการลดการใช้จ่ายเงินที่ไม่จำเป็นแล้วก็ถือเป็นการลดการใช้พลาสติกลดภาวะโลกร้อนไปในตัวด้วยครับ
โรงเรียนเราก็พยายามปลูกฝังความซื่อสัตย์เป็นหนึ่งในอุดมการณ์ของโรงเรียนเรานะครับ ความซื่อสัตย์ถ้าได้รับการปลูกฝังมาเป็นอย่างดีแล้ว ย่อมสร้างพลเมืองที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนสังคมและประเทศชาติต่อไปในภายภาคหน้าครับ
นอกจากนี้ยังมีการสอนทำรายรับรายจ่ายเพื่อให้นักเรียนรู้จักวางรากฐานทางการเงินที่เข้มแข็งและรู้จักคุณค่าของสิ่งที่กำลังทำอยู่เมื่อเติบโตขึ้นค่ะนี่แหละค่ะความพอเพียงที่เริ่มจากการรู้คุณค่าของการใช้เงินที่ควรปลูกฝังให้กับเยาวชนของเราค่ะน้องๆคนไหนที่สนใจกิจกรรมดีๆของศูนย์สถานศึกษาพอเพียงหรืออยากได้ความรู้เพิ่มเติมสามารถเข้าไปดูกันได้ที่ www.sufficiencyeconomy.org ค่ะ